สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้านะครับสำหรับนิทานตอนที่สองจากทนายนิทัศน์มีข้อความดังนี้ครับ ทนายลองเขียนเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่งหลังจากเห็นข่าวเรื่องจับยาสี่แสนเม็ด ตั้งชื่อเรื่องว่านิทานกลับกรอก เมื่อเส้นทางสายไหมผ่านมายังบ้านกกอกและเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมจะพักสินค้าจึงเกิดมีอาชีพใหม่ที่ลงทุนน้อยกำไรมาก แถมบางครั้งก็เอาไปก่อนจ่ายทีหลังติดพันกันมา ทำให้วิถีชีวิตผู้คนเริ่มเปลี่ยนไปและหลายคนเข้าไปเกี่ยวข้อง คนที่ฉลาดก็รอดคนที่พลาดก็ติดคุก สมชายอดีตผู้นำหมู่บ้านยุคคอมมิวนิสต์ เกิดที่ไหนไม่ทราบแต่โตและจะตายที่นี่แน่นอน มีลูกหลานแยกย้ายกันไปหลายครอบครัวบางคนก็พลัดหลงไปในเส้นทางสีดำ จนเกิดความขัดแย้งกับเครือญาติบางคนก็กลายเป็นคนมีอิทธิพล บางคนก็หาเช้ากินค่ำ ตามวิถีชีวิตชาวบ้าน แล้วแต่กรรมลิขิตมา แม้จะเป็นญาติพี่น้องกันแต่เงินทองและผลประโยชน์ก็ไม่เข้าใครออกใคร อาจจะเกิดจากการที่สมชายซึ่งบัดนี้เฒ่าชรา และแก่แล้ว แบ่งทรัพย์สิน แล้วบางคนไม่พอใจ หรืออาจจะเกิดจากเส้นทางสีดำหรืออิจฉากันเองทำให้ต่างคนต่างอยู่ เมื่อถึงจุด ความแค้นต้องชำระ หรือหนี้สินที่หยิบยืมกันมาแล้วไม่เคลียร์ จึงต้องหาทางเคลียร์ชะตากรรมจึงตกอยู่กับ เด็กหญิงตัวน้อยๆ ที่ต้องกลายมาเป็นเหยื่อโดยมีการวางแผนจ้างวานเตรียมการเป็นอย่างดีให้นำตัวเด็กไปมอบให้กับทีมงานจากนอกหมู่บ้านโดยให้เอาเด็กไปซ่อนไว้เพื่อเจรจาหนี้สินกันให้เด็ดขาด เด็กถูกส่งต่อให้คนที่รอรับอยู่แล้วก็หายไปจากหมู่บ้านตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งถ้าจะยกเรื่องราวคดีน้องชมพู่มาประกอบ เข้าเป็นเนื้อเรื่องน่าจะกลายเป็นนิยายหรือสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เลย หลายประเด็นในคดีน้องชมพู่ข่าวทีวีก็ เคยออกมาหลายครั้งแต่ก็ไม่มีการสืบสาวไปให้ชัดเจนว่าความจริงเป็นอย่างไร มันจึงกลายเป็น เหมือนนิยายบ้านกกอกไปแล้ว ซึ่งคดีน้องชมพู่เป็นคดีที่ทำให้สังคมแตกแยกทางความคิด ส่วนหนึ่งยืนอยู่กับผู้สูญเสีย ส่วนหนึ่งยืนอยู่กับลุงพล ที่ติดตามข่าวมาตลอด และเชื่อมั่นว่าลุงพลไม่ใช่คนร้าย ความเป็นไปได้ว่าลุงพลนั้นคือคนร้ายแทบไม่มีเลย เป็นตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้ โดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะปิดเกมก็ปิดยาก เพราะพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ พยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจนไม่มี ส่วนมากเป็นพยานแวดล้อม แถมพยานยังบิดเบือนคำพูด ด้วยความกลัวหรือไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวด้วย ความซวยจึงอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะปิดคดีนี้อย่างไร จะปิดคดีตามพยานหลักฐาน ก็หาหลักฐานคนร้ายที่ชัดเจนไม่ได้ มีเพียงข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆ แถมพยานก็ให้การขัดแย้งกัน จนเละไปหมด จะไม่ปิดเกม สังคมก็ประณามว่าคดีในหมู่บ้านเล็กๆ แค่นี้ยังจับไม่ได้ หมดความเชื่อถือ เหตุคดีฆ่าเด็กตายที่เชียงราย ไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีกล้องวงจรปิด แต่ไม่กี่วันก็จับคนร้ายได้ เพราะคนร้ายทำโดยไม่มีการวางแผนมาก่อน ไม่มีการทำลายหลักฐาน พยานหลักฐาน ส่อกระทำผิด โดยหลบหนีออกจากบ้าน และไม่มีผู้มีอิทธิพลหนุนหลัง คดีนี้ทนายสงสารฝ่ายพ่อแม่น้องชมพู่ที่สุด แต่ก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปลงกับใครคนใดคนหนึ่ง เพราะต้องการรักษาชื่อเสียง หรือเพราะตามกระแสสื่อ งั้นปล่อยไปสักคดีเถอะ ปล่อยคนผิดสิบคนดีกว่า เอาคนไม่ผิดหนึ่งคนไปเข้าคุก มันคือสุภาษิตกฎหมายครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ความคืบหน้าล่าสุด ทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก อย่างน่าสนใจดังนี้ ทนายนิทัศน์เล่านิทานเรื่องนิทานกลับกรอก ณ ดินแดนอันไกลโพ้น ริมฝั่งโขง ดินแดนพญานาค มิตรภาพคือประเทศลาว มีเส้นทางเชื่อมต่อสองฝั่งโขง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่สีแดง ต่อต้านอำนาจรัฐ ท้ายสุดเป็นผู้ร่วม พัฒนาชาติไทย เนื่องจากมีทิวเขาภูพานที่สวยงามทอดผ่าน ทำให้คนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร ในที่ดินต้องห้าม เพราะรัฐนั้นได้เข้ามายึดเป็นของหลวง ดังนั้นชายหนุ่มหญิงสาวจึงมักไปเสี่ยงโชค ณดินแดนที่เจริญกว่า ปล่อยให้ผู้เฒ่าผู้แก่เฝ้าบ้าน รอลูกหลานกลับมาเพื่อสืบทอดเส้นทางชีวิตอันยากแค้นลำเค็ญต่อไป ชายหนุ่มหญิงสาวบางคนไม่ยอมทอดทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิด ทำสวนทำนาทำไร่ขายของเพื่อดูแลพ่อแม่ที่ย่างเข้าสู่วัยชรา และทรัพย์สินอันมีค่าน้อยนิด ด้วยมองไม่เห็นแสงสว่างในบั้นปลายของชีวิต ก่อนนั้นชาวบ้านยังพอมีรายได้เสริมจากการตัดไม้เผาถ่าน หาของป่า แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้มงวดขึ้น แถมไม้ป่าก็ร่อยหรอ ยิ่งทำให้ชีวิตเหมือนต้องคำสาป อยู่กับความหวังไปวันๆ แต่ด้วยสะพานมิตรภาพไทยลาวเกิดขึ้น ทำให้การเดินทาง การค้าขาย การขนถ่ายสินค้า การท่องเที่ยวดีขึ้น แต่ผลดีก็ไปตกกับชาวบ้านที่อยู่ริมโขง หรือตัวเมืองมากกว่า ส่วนที่ไกลออกไปเป็นหมู่บ้าน เป็นตำบล ชีวิตก็คงเหมือนเดิม แทบหาอะไรดีขึ้นไม่มี หลังจากสงครามเวียดนามจบลง สามเหลี่ยมทองคำที่เชื่อมสามประเทศมีชื่อเสียงก้องโลก เพราะเป็นแหล่งส่งฝิ่นเฮโรอีน แต่เมื่อฝิ่นเฮโรอีนเริ่มลดน้อยลง เพราะมีของใหม่ที่ทันสมัยกว่า เรียกว่ายาม้า มาทดแทน และเป็นที่นิยมของคนทำงานจนแพร่หลาย กลายเป็นปัญหาสังคม เพราะผู้เสพติดจะมีอาการคล้ายประสาทหลอน คลุ้มคลั่ง ชอบทำร้ายผู้อื่น มีการจับเด็ก จับผู้หญิงเป็นตัวประกัน เพราะฤทธิ์ยาบ่อยๆ จึงเริ่มมีการจับกุมผู้ผลิต ผู้จำหน่ายอย่างจริงจัง ต่อมาในสมัยนายกทักษิณได้ทำการปราบปรามผู้กระทำความผิดขั้นรุนแรง มีการฆ่าตัดตอนเกิดขึ้นทั่วไป จนเป็นข่าวไปทั่วโลก ทำให้มีการย้ายฐานการผลิตออกไปจากเมืองไทย ไปอยู่ณบริเวณประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีดินแดนเพื่อนบ้านทางภาคเหนือเป็นฐานใหญ่ แต่เมื่อมีการผลิตมากขึ้น เส้นทางเดินจากเหนือมาใต้เริ่มมีปัญหาจึงมีการหาเส้นทางเพิ่ม และเส้นทางไหนเป็นเส้นทางที่ดีที่สุด ถ้าไม่ใช่ลาวตอนกลางหรือตะวันออกเฉียงเหนือ หรืออีสานตอนเหนือของประเทศไทย และจังหวัดไหนจะเหมาะสมเท่ากับมุกดาหารไม่มีอีกแล้ว สะพานมิตรภาพและลำน้ำโขง เป็นเส้นทางที่ง่ายต่อการเดินทางเชื่อมต่อสองประเทศ และเมื่อผ่านตัวจังหวัด มาได้แล้วเข้าสู่ดงหลวงผ่านกกอกเข้าสู่ทางสามแพร่งที่หมู่บ้านกกอกทางหนึ่งไปแยกกาฬสินธุ์ทางหนึ่งแยกไปเต่างอย จังหวัดสกลนคร ณ จุดทางสามแพร่งดังกล่าว มีการตั้งด่านเพื่อคอยตรวจตราความสงบเรียบร้อยของผู้ที่ ผ่านไปผ่านมา